เหมือนตอนนั้นหนูยังไม่รู้ว่าสันติสุขคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนวันนั้นก็คือหนูรู้แล้วว่านั่นคือสันติสุขที่หนูได้รับ สวัสดีค่ะ ชื่อศุภัชฌา สาตะโรจน์ชื่อเล่นการ์ตูนค่ะ ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สาขาวิชาภาพพิมพ์และอิลลัสเตรชันค่ะ ชีวิตก่อนที่จะมาเชื่อพระเจ้านะคะ ตูนเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมาก ซีเรียส แล้วก็เอาแต่ใจค่ะ วิตกกังวล เหมือนกับว่ามีปัญหากับเพื่อนหนักมากเลยค่ะ เราต้องไปเจอเพื่อนใหม่สังคมใหม่ที่มหาวิทยาลัยอะไรเงี้ยค่ะ จนตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไร้ตัวตน ตอนนั้นหนูคิดว่าแบบว่าหนูคิดสั้นแล้วอะค่ะ เหมือนกับว่าเราไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไปเจอ Facebook ที่เกี่ยวกับคำหนุนใจอะค่ะ เป็นคลิปที่บอกว่าเราควรจะมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในคลิปนั้นก็ได้บอกเหมือนเกี่ยวกับว่าก่อนตายเราควรจะแบบว่ามาเป็นคริสเตียนนะอะไรเงี้ยค่ะ ก็จนมาเปิดดูแล้ววันนั้นก็ร้องไห้เลยค่ะ อยู่ดีๆเหมือนพระเจ้าก็เข้ามาแบบว่าอยู่ในใจแล้วแบบเหมือนตอนนั้นหนูยังไม่รู้ว่าสันติสุขคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเหมือนวันนั้นก็คือหนูรู้แล้วว่านั่นคือสันติสุขที่หนูได้รับ ที่รู้สึกว่าเหมือนตัวเองควรจะมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรอะไรเงี้ยค่ะ ในคลิปนั้นก็ได้บอก หลังจากนั้นหนูก็เลยมารับเชื่อ หลังจากวันนั้นก็เชื่อพระเจ้ามา 3 ปีแล้วค่ะ พระเจ้าก็อวยพรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ชีวิตก็เริ่มเปลี่ยนไปจากที่เราคิดมากอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนพระเจ้าก็มาตอบรับในคำอธิษฐานเราอย่างชัดเจนที่เราอยากได้เพื่อนใหม่สังคมใหม่ แล้วก็พระเจ้าก็อวยพรเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยใหม่ที่ได้มาอยู่อะค่ะ เพื่อนเองก็ดีกับเรามาก แล้วก็สังคมก็ดี อาจารย์ก็เข้าใจ เราเข้าใจในการเรียนมากขึ้น ผลการเรียนเราดีแบบว่ามากๆอะค่ะ แล้วก็ได้ทุนเรียนดีด้วย ส่วนเพื่อนที่อยู่มหาลัยเดิมที่เรามีปัญหาใช่ไหมคะ หลังจาก1ปีต่อมาพระเจ้าก็ปลดล็อกที่เราได้เหมือนกับว่ากลับไปคุยกับเพื่อนให้เห็นถึงการคืนดีด้วยค่ะ ตัวหนูเองที่เริ่มคิดมากอะค่ะ มีท่าทีที่แบบว่าคิดลบ ก็หลังจากนั้นพระเจ้าก็มาเปลี่ยนนิสัยใหม่ๆให้กับเราอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อนมัธยมเองแล้วก็เพื่อนที่โบสถ์เองที่รู้จักตั้งแต่มัธยมก็บอกว่าชีวิตเราเปลี่ยนไปอย่างมากพ่อแม่เราก็เหมือนกันแล้วก็ได้บอกว่าโหแบบชีวิตตูนแบบว่าเปลี่ยนมากเลยเหมือนเรามีท่าทีที่เย็นลงเข้าใจคนอื่นมากขึ้นเลยค่ะหลังจากแต่ก่อนหนูอาจจะเป็นคนที่แบบว่าใจร้อนคิดเยอะแบบว่าทำอะไรก็อาจจะเป็นคนผงผางอะไรค่ะแต่เราเหมือนเรารอบคอบมากขึ้นเหมือนพระเจ้าก็มีแผนการในชีวิตของเราที่เรามีท่าทีที่ดีกับคนอื่นด้วยค่ะ ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องทุกคนนะคะที่ยังไม่ได้เชื่อก็ตัวตูนเองนะคะในตอนแรกก็มีปัญหาเหมือนกันแต่ว่าตั้งแต่ตูนมาเชื่อพระเจ้าพระเจ้าก็ทำการอัศจรรย์ได้หลายๆอย่างพระเจ้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตอุปนิสัยท่าทีของเราเป็นคนใหม่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใครที่ยังไม่ได้เชื่อตูนก็อยากให้ลองเปิดใจนะคะที่พระเจ้าสามารถทำการอัศจรรย์ให้กับพี่น้องได้จริงๆค่ะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ